สวัสดีค่ะชาวราศีตุลนะคะ ก็คือสาวไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสาม นะคะ เราจะมาดูกันว่าชาวราศีตุลนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสอง part นะคะ ในส่วนของการทำนายนะคะ part แรกจะเป็นในส่วนของคนโสด part ที่สองจะเป็นในส่วนของคนมีคู่นะคะ ก็ได้เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ ก็จะมาดูกันว่าความรักจะเป็นอย่างไรนะคะเริ่มเลยนะคะ ขอเริ่มในที่คนโสด มาดูไพ่คนโสดนะคะ ไพ่ตัวตนคนโสดอยู่ฝั่งนี้นะคะ ไพ่ตัวตนได้ Page of Swords นะคะ เห็นไหมเนาะ เห็นอยู่หรอก Page of Swords นะคะไพ่เด็กถือดาบนะคะ จริงๆไพ่ใบนี้ตัวตนของคุณเนี่ย คุณยังเป็นมีความเป็นเด็กอยู่ ยัง ยังรักสนุก ยังไม่อยากมีครอบครัวนะคะสำหรับคนโสด เท่าที่ดูในไพ่นะ ก็โดยไพ่โดยรวมคุณยัง ยังไม่อยากมีความรักหรือยังไม่อยากมี ยังสนุกกับงานหรือเปล่า ยังสนุกกับงานนะคะ ยังไม่อยากมีครอบครัว ยังไม่อยากมีภาระนะคะ ดูไพ่ใบที่สอง ไพ่ขยายนะคะ คุณได้ไพ่สองดาบ สองดาบ แสดงว่าถ้ามีคนเข้ามาหาคุณนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ก็จะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยลงรอยกัน หรือไม่ตรงกันนะคะ ก็เราอาจจะคิดอย่างหนึ่ง เขาอาจจะคิดอย่างหนึ่ง ทำให้มันจูนกันยากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ คนที่เราชอบชอบอยู่ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ เนาะ ไพ่ใบที่สามได้ไพ่ห้าดาบ ไพ่ใบที่สี่ได้ไพ่ The Moon The Moon แสดงว่าคุณมีความคิด คิดเยอะเหมือนกันนะ คิดเยอะเหมือนกัน คิดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็คิดเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ เหมือนคนไม่ค่อยอยากมีความรักอะต่อให้มีใครเข้ามานะคะ ในไฟ Knight of Pentacles ต่อให้มีใครเข้ามาคุณก็ยังไม่อยากไม่อยากรับความรู้สึกนั้นนะคะ เหมือนคุณยังสนุกนะคะ และไพ่ใบถัดไปได้ไพ่ The Hermit Hermit เนี่ยเข้ามาเตือนแล้วนะ ว่าคุณทำอะไรคุณต้องคิดนะคะ เพราะว่าถ้าคุณถ้าไพ่ใบนี้มีโอกาสได้แต่งงานช้านะ ในคนโสดนะคะ แต่งงานช้านะคะ อาจจะ สามสิบ อัพไปแล้วนะคะถึงจะแต่งนะ ถ้าจะได้แต่งก็ได้แต่งกับคนที่อายุเยอะกว่าหรืออายุมากกว่าแต่เขามีตังค์นะมีเงินมีทองนะ เนี่ย เขาเก็บเงินเก็บทองเป็นนะ นะคะ เพราะว่าไพ่ใบสรุป คุณได้ Knight of Swords แสดงว่าคุณยังสนุกอยู่นะคะ ตัวคุณยังสนุกอยู่กับงานอยู่กับ การใช้ชีวิตโสดยังอยากอยู่เป็นโสดอยู่ยังยังไม่อยากมีคู่นะคะ เรามาดู ไพ่นางฟ้าว่ายังไงบ้างนะคะ เออจริงด้วยคุณยังชอบท่องเที่ยวยังชอบเดินทางนะคะแต่ช่วงนี้เดินทางไปไหนไม่ได้นะคะนะ คุณยังชอบท่องเที่ยวยังชอบเดินทาง อ่ายังชอบใช้ชีวิตที่แบบ อ่า โสดน่ะ ยังไม่อยากมีคู่นะถ้าดูตามนี้นะคะยังสนุกกับงานสนุกกับการเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะสนุกกับการท่องเที่ยวอยู่นะ เอามาดูไพ่อีกสามใบนะคะ อ่า เห็นไหม คุณยังสนุกกับเรื่อง สนุกกับเรื่องการใช้ชีวิต <laughs> สนุกกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ยังอยู่โสดๆและมีความสุขอยู่นะคะแต่จริงๆก็มีคนเข้ามานะเข้ามามอบความรักความจริงใจให้คุณนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับคนโสดค่ะจบสำหรับคนโสดนะคะ ต่อไปเรามาดูสำหรับคนมีคู่ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง คนโสดก็อยู่แบบโสดๆดีแล้วนะคะช่วงนี้สถานการณ์ช่วงนี้ก็อย่าพึ่งนะคะ รอดูสถานการณ์ไปก่อน เดี๋ยวขอขยับแป๊บนึง โอ้ อ่าโอเค เห็นไหมคะเดี๋ยวค่อย ยกให้ดูทีละใบก็ได้ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ไพ่ใบแรกได้ The Hierophant นะคะไพ่พระขึ้นมาเลยไพ่พระขึ้นมาตรงตัวตนของคุณแสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างไพ่พระเข้ามาเตือนนะคะแล้วก็ได้เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบหกเหรียญ หนึ่งดาบนะคะ หนึ่งเหรียญราชินีถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็ เก้าเหรียญ นะคะ ห้าดาบ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่ใบสรุปคุณได้ไพ่ หกถ้วยนะคะ อ้าวมาดูกันนะคะความรักสำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลไพ่พระขึ้นมาหมายความว่าอย่างไร ไพ่พระขึ้นมาแสดงว่าเข้ามาเตือนนะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่หรือสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ มันไม่ถูกต้อง นะคะ ดูจาก พอดีไพ่พระขึ้นมาเนี่ย บวกกับ เจ็ดดาบ นะคะ แสดงว่า สิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณแอบคบอยู่ แอบคุยอยู่ หรือ คนที่เราคุยอยู่ ณ ตอนนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ มันไม่ถูกต้อง เป็นการแอบคบกันอย่างลับๆ หรือคุยกันแบบลับๆนะคะ เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วเราไปคุยนะคะ หรือ เรามีคู่อยู่แล้วแต่เราไปคุยกับคนอื่น อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ ไพ่พระขึ้นมาเตือนนะ ถึงคุณจะเป็นคนที่จิตใจดี ชอบ ชอบให้คำปรึกษาคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีเสมอไปนะคะ เพราะว่าการคุยกับคนอื่น คุยกับคนมีเจ้าของ อ่า มันก็ทำให้เกิดรอยร้าวในครอบครัวได้นะคะ อ่า ไพ่ที่ผ่านมาคุณได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ จริงๆ คุณก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนมุ่งมั่น เชื่อมั่น ยึดถือ ยึดมั่นในความรักนะ อ่า ยึดถือ ยึดมั่นในความรัก เห็นไหมคะ ทั้งตัวคุณและคู่ของคุณเนาะ ต่างคนต่าง ยึดมั่นในความรักนะคะ แต่ไพ่ปัญหาคือ ทำไมขึ้นมาไพ่แบบนี้ ไพ่ปัญหา ปัญหาขึ้นมาไพ่ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญมันหมายถึงการโสดแบบมีความสุข มีเงินมีทองใช้จับจ่าย แสดงว่า ถ้ามีเงินใช้แล้วคุณโสด คุณจะมีความสุขมาก อันนี้คือไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง เห็นไหม ปัญหาเรื่องผู้ใหญ่นะคะ ปัญหาที่ผ่านมาคือผู้ใหญ่ อาจจะไม่ ไม่ชอบนะคะ ในสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือเปล่านะคะ เขาก็มาตักเตือนคุณนะคะ อันนี้เนาะ เพราะว่าอะไรเขาอยากให้ครอบครัวมีความสุข เห็นไหมคะ ในไพ่สี่ สี่ไม้เท้าก็คือเขาอยากให้ครอบครัวมั่นคงแข็งแรงมีความสุขนะคะ จริงๆคุณก็เป็นคนจิตใจดีนะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น มีไพ่ขึ้นมาเห็นไหม หกถ้วย หกถ้วยกับหกเหรียญน่ะ เป็นคนดีเกินไป <laughs> นะคะ การช่วยเหลือคนอื่นอาจจะเป็นดาบสองคมของเราได้นะคะ ก็ฉะนั้นในคนที่มีคู่นะคะ จริงๆตัวคุณและก็ตัวแฟนคุณไม่มีอะไรนะคะ แต่การที่คุณเข้าไปให้คำปรึกษาพูดคุยกับคนอื่นนะคะ จะทำให้ครอบครัวมีปัญหาได้นะ อันนี้แม่หมอตีความอย่างนี้นะคะ ก็ เราก็มาดูกันว่าไพ่ให้คำแนะนำว่าอย่างไร ให้คำแนะนำว่าเห็นไหมคะ ขึ้นไพ่ใบเดิม ได้ไพ่ Emperor จริงๆคุณก็มีความสุขในชีวิตคู่นะ นะคะ ได้ไพ่ Magician มีสิ่งเข้ามา ในชีวิตคุณหรือปาฏิหาริย์เข้ามานะคะ ในครอบครัวคุณก็ดีนะ เห็นไหม ได้มา Six of Spring หกเหรียญ หกถ้วย แล้วก็มาหก อันนี้อีกนะคะ ก็จริงๆคุณเป็นคนที่ใจดีนะคะ สิ่งที่คุณใจดีระวังจะนำความ ร้าวฉานมาสู่ครอบครัวนะคะ เนาะ ให้ระวัง อ่า เราก็มาดูนะคะ ในส่วนของ ไพ่นางฟ้าแนะนำว่านะคะ Free yourself นะคะ Free yourself ก็คือบางทีคุณก็ ชีวิตของคุณน่ะ ให้ออกมาจากกรอบบ้างนะคะ ลองหลุดมาจากกรอบบ้าง กรอบที่มันถูกต้องและก็ดีงามนะคะ บางทีการอยู่ในกรอบมากเกินไปทำให้คุณ คุณรู้สึกอึดอัด คุณก็เลยมีความรู้สึกอึดอัดนะคะ อลองเป็นตัวของตัวเองเยอะบ้างนะคะ เนาะ ลองหัด หันมาดูว่า เอ๊ะ ตอนเราจีบกันใหม่ๆ เป็นอย่างไรนะคะ หันหน้าเข้าหาคู่นะคะ แล้วก็ สร้างนะคะ สร้างความรัก สร้างความเข้าใจ สร้างความโรแมนติกกันใหม่นะคะ สำหรับคนมีคู่นะ แล้วคุณจะพบสิ่งดีๆนะคะ ครอบครัวก็จะแฮปปี้ มีความสุข แล้วก็อยู่กันได้ อย่างมีความสุขนะคะ ก็ จบสำหรับคลิปนี้นะคะ ของชาวราศีตุล ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ